กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่อยู่ในประเทศและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่เรือนอีกแล้วพี่น้อง อยู่ในเรือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกนอกเลยหนาวแฮงพี่น้อง ลูกชายกำลังเล่นรถอยู่พี่น้องเอ้ย เครื่องเล่นก็เต็มอยู่พี่น้อง หนาวพี่น้องหนาว หนาวสองมื้อเลยหนาวแฮงพี่น้อง สังเกตน้องพี่น้องเอ้ย เอาผ้าพันคอใส่เสื้อแขนยาว ส่งขายาวแต่ส่งตีนบ่ยอมใส่พี่น้อง เกิบก็บ่ยอมใส่รองเท้า สบายดีเด้อ
เก้า
สบายดี
เก้า
อืมรองเท้าลูก สบายดีป้าลุงดู
เก้า
รองเท้า สบายดีป้าลุงดู น่ะอย่าดื้อดิ อย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อที่นี่ก่อน หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวเย็นรอ สิบ หกองศาพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮานี่พี่น้องอยู่บ้านของบ่าวภูไทนี่ เย็นจ้อยๆอยู่ ถ้าอยู่แถวภูแฮ่ง แฮ่งสิหนาวกว่านี้เนาะพี่น้องไกลภูพวก แถวภูแถวอิหยังนะพี่น้องเอ้ยภาคเหนือภาคอิหยังแฮ่งสิหนาวพี่น้องเอ้ย แต่อยู่ลาวก็ยังหนาวเติบพี่น้อง ประเทศนอกแฮ่งสิเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เครื่องเล่นก็มีหลายอย่างพี่น้อง ทุกถูกพี่น้อง จักยังยากพี่น้องเอ้ย ปลักไผ่ก็มาเล่นพี่น้องเอ้ยมันตายเลยปลักไผ่ สร้าง ไว้สร้าง ห้ามบ่ ห้ามบ่พาห้ามบ่กล้าพาออกนอกพี่น้องมันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยออกไปลมแฮงก็ดอก อยู่ในเรือนใครแด่ตุ่มผ้าห่ม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ตุ่มผ้าห่มพี่น้องนอนเลย ตุ้ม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  หนาวแห้งเลย
นู
หนาวตื่นสายพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งมื้อนี้ ต้องตีนมาใส่ ต้องตีนมาใส่ ต้องตีนมาครับมาใส่
จบแล้ว จบเลย
เติบบ่ ใส่กิ่งหนึ่งเด้ กิ่งหนึ่งไปใส่ นี่กิ่งหนึ่งนี่
ตอนนี้ ตอนนี้
อยากใส่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงเท้าก่อน ใส่ถุงเท้าก่อน ถุงเท้ามาใส่ก่อน ถุงเท้า เอาถุงเท้ามาใส่นี่ นี่ถุงเท้านี่ นี่ถุงเท้าใส่ใส่
เผา
ใส่โลด ใส่ไว้ ใส่เองใส่เองพี่น้อง
สาม
ใส่เป็นเยอะ การอยู่ในเฮือนยังหนาวพี่น้องยังเย็นจ่อยๆบ่มีเสียงแดดพี่น้องมันคือมืดมือเลย แดดบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง โอ้หายนะ นี่บ่อาดหล่อใช่ปะ หึ เบิ่งดู มาข้างนี่ นั่งเล่นคนเดียวบัดนี้ มาก่อน สร้างบ่เนี่ยนะ เป็นสร้างบ่
เอาไงล้างเอาเด้อทางเอ้ย
สร้างสิง่ายลัง
ล้างเด้อเด้อ ตกเตียงเด้อตกเตียงเด้อยับเข้าไปเด้อ
ยาวเข้ามาอีกลุงคอหักเลยเออนั่นแหละโอ้เก่งเด้อวะ
ตกแล้วตกแล้ว หืม น้ำมันบ่
มัน
มันก็สิหมดน้ำมันดูแท้
กินแล้วก็นอน
นอน
ตัวนั้นบ่อยากนอนบ่ หำบ่อยากนอนบ่ บ่อยากนอนบ่หำ สามโมงแล้วยังบ่นอนอยู่ ถ้านอนบัดเดียวเนาะ กลางคืนนอนยาก นอนซ้ำนี่กลางคืนแปดโมงพอสินอน
น้ำน้ำมันน้ำมัน
หนาวจะว่านั่นกันลัก
น้ำมันน้ำมัน
จะว่าลักตายได้จังได๋กัน
มีเลยสองโตไปสี่โต
อ๋อ
ลูกเลยขาว ไอ้มันจับลูกเดียวจับตายสองโตแม่
ก่อน ก่อนเลย เออบ่ต้องเออบอกเลยสิเอาออกสิเอาออกให้ยังบัดนี้มันหนาวนะ โอ้ยเจ้าเนาะ
ใส่ละทับหัว
มันบ่ได้ว่าคันดอก คนนั้นนี้คนบ่อยากใส่หาลายเว้า ใส่ผ้าอ้อมก็ เปียกเปียกอีได บ่ได้เปียกก็ว่าเปียก
มันจะมานี่แหละ
พี่ฟินหนามาพี่มา ฟินหนามาพี่มา
โอเคไปแล้ว
ฟินหนามาพ่อมาไป ฟินมาเล่นทางนี้มา อ๋อ
แค่โอเคสุก
เนี่ยเรากันเวลาเนี่ยเราบอกพ่อ สอดปุดปุดโลดเมื่อกี้ เฮ็ดหยังคนหน่อย สร้างบ่ตัวน่ะ น้ำสร้างบ่ โอ้สร้างเฮ็ดแปลงหมอลำ คือแท้วะ คือแท้สร้างน้อยแปลงหมอลำนี่ ก่อน ยังนำมาค้ามบ่น่ะ มาค้ามบ่น่ะ
สาม
มาใช้มาค้าม มาใช้ เรียกออกยังมั้ย วันนี้เรียกออกได้วันจันทร์เรียกลาว บอกดู ใครจะกินนม เรียกยังมั้ยเนี่ย เรียกลาวได้มั้ย
เรานะ
เรียกยังบอกดู บอกพ่อดู เรียกยัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเล่นอย่าเล่น มาค้ามมันสม เน้อมาค้ามนี่สมนี่นอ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  บอกเลขดู ใครจะกินขนม ใครอยากได้รถนะ บอกเลขป้าดู บอกเลขป้าดู อยากได้บ่รถ
น้ำ
เลขยังนะ เลขยัง เลขยัง บอก ว่าได้รถดอก แม่บ่ซื้อรถมาให้บ่บอกเลข
อืม
แม่ไปซื้อให้อยู่ร้อยห้าสิบเก้าบาทร้อยหกสิบ
เรียก
ไปเลย
รถยัง
รถเล่นนี่แล้ว
รถหน่อยนี่
เครื่องเล่นยัง ยังยาเนี่ย บอกไหม อย่าได้คันใหญ่ๆนะ ถ้าบอกเลขก็ได้รถไฟฟ้าไปแล้ว ที่ว่ารถไฟฟ้านะ
รอยจอดที่บ่
รถไอจอนเห็นบ่รถไฟฟ้านะ แปดเก้าพันเป็นหมื่นผู้รถนะ บ่ บ่บอกเลขก็บ่ได้รถแล้ว เลขออกหยังบอกละแม่น บ่บอกมื้อนี้นะสงสัยบ่บ่ออกบ่ถูกดอกนี่
มันน้อยบอกเลยเลย
แน่ป้าว่าบ่ได้รถน้อยป้าป้าว่า
ชื่ออะไรมาให้อยู่อันนั้นมันบินมาเว่าว่าผักเจ๊กามันบ่มีของมัน ก็เลิก มาก็เลิก มาสื่อสื่อตัวเขาเองค่ะ อันนี้มันโตโตยังไงเนี่ย
น้ำ
เลขออกหยังนะ
เอ๊ะ
เลขออกหยัง เลขออกหยังลูก บอกแม่มันนี่เลขลาวได้อมันนี่ ทำอยากได้รถเยอะ อยากได้รถแบบนี้บ่
หยุดนี่
บอกเลขสิ เลขออกหยัง ออกหยังนะ ออกหยังลูก บ่บอกก็บ่ได้ดอก เนี่ยป้าเพิ่นบ่ซื้อให้เด้นี่ อยากได้บ่รถนะ อยากได้บ่ขนม บอกเลขสิ เลขออกหยัง เลขออกหยัง
อืม
เลขออกหยัง ไป โอ้ยบ่นี่ก่อนบ่บอกซะเลขเนี่ย เลขออกหยัง เลขหันหยังนะ
ฮะ
ข้านบอก บ่ได้กินนมหรอก
ต่อต่อ ต่อ
บอกแล้วแม่น
ต่อ
เลขหยังนะ เลขหยัง
น้ำ น้ำ
เลขเลขนาค เลขเนี้ยเลขนาค โอ้เลขนาคบาดนี้พี่น้องเอ้ย
น้ำ
เลขนาคก็มีบาดนี้ โอ้เลขนาคเลขหยังเลขนาค โอ้ ลูกชายบอกพี่น้องเลขนาคเลยพี่น้องเด้อ โพดดอกลูกชายโอ้ เราก็จะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปของเราต่อไปเนาะสบายดีพี่น้อง